สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน OvenBreak ครับ เราน่าจะได้เห็นจากปกคลิปแล้วนะครับว่าเออเซตนี้เนี่ยมีคนทำได้เนี่ยเกินกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านนะครับผมเป็นเซตเจ้าตัวอัศวินแล้วก็ลูกไฟ แล้วก็ผัดสองเป็นโดนัทใน เอ็ม สี่ นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยผมทำได้ไม่ถึงแต้มขนาดนั้นนะอ่าแต่เดี๋ยวผมจะแปะคลิปต้นฉบับให้ว่าเออผมไปเจอที่ไหนมานะครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อนบางคนสงสัยเฮ้ยพี่เซตนี้มันมันมาจากไหนเฮ้ยมันบั๊กหรือเปล่าผมจะบอกว่ามันไม่ใช่บั๊กนะครับถามว่าอะไรเพราะว่าเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงลูกไฟจิ้งจอกนะครับในการอัปเดตรอบนี้มันมีการเพิ่ม passive skill อย่างหนึ่งก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดตอนที่เราตัวใหญ่เมื่อเราใช้เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับมาทำให้โอ้โห ตอนแรกผมนึกว่าอานิสงส์ของมันจะมีแค่จิ้งจอกอย่างเดียวไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีเจ้าตัวนี้ที่ได้อานิสงส์ด้วยเจ้าตัวอัศวินนะครับโดยเราอยู่ใน เอ็ม สี่ ถามว่าทำไมเพราะว่า เอ็ม สี่ เป็นด่านที่เยลลี่เยอะมากคือแต้มเนี่ยนะตอนนี้อัดคลิปนี้เนี่ยเราเห็นแค่ด่านเดียวไงซึ่งเดี๋ยวพอโผล่ไปสักวันสองวันอาจจะมีแบบห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบโผล่มาก็ได้แต่ณตอนนี้อัดคลิปนี้เนี่ยเพดานแต้มที่เจอมันประมาณห้าร้อยห้าสิบล้านนะครับผมนะผมก็ลองเล่นไปสองตาเนี่ยได้ตาหนึ่งห้าร้อยสิบเก้าตาหนึ่งห้าร้อยสิบก็โอ้โหเป็นเซตที่แต้มเนี่ยอยู่ที่ฝีมือล้วนๆเลยครับไม่มีดวงไม่มีอะไรเลยนะซึ่งเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวตอนบนบนวัฒนธรรมผมต้องกดหยุดหน่อยเพราะว่าบนวัฒนธรรมมันจะมีเจ้าตัวเยลลี่ลูกไฟเยอะฉะนั้นผมต้องกดหยุดแล้วกดไปไม่งั้นมองไม่ทันจริงๆขนาดมือถือผมนะครับจอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์อะยังมองไม่ทันเลยนะคือต้องต้องจำเอาอะไม่ก็นั่งดูแบบนี้ซึ่งผมจำไม่ไหวเพราะว่าผมคงเล่นทีเดียวก็พอแล้ว <laughs> ก็เลยขออนุญาตกดพอดดูเพราะตรงนี้มีผลต่อแต้มนะครับผมลอง test ไปสองตาแล้วเนี่ยต่างกันหลักสิบล้านได้เลยครับในช่วงตรงนี้นะครับฉะนั้นผมต้องพอดพอดหยุดๆนะครับถ้าใครจะเอาเซตนี้ไปลองเล่นก็ใช้เทคนิคนี้ได้ไม่ต้องกลัวเรื่องการวิ่งไม่ทันเพราะว่าเซตนี้ใช้เวลาวิ่งจริงๆน้อยมากสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันแค่พุ่งอัศวินนี่แป๊บเดียวก็ตายผัดสองนี่โอ้โหแป๊บเดียวก็ตายใหญ่ยิ่งเราใช้เจ้าตัวสมบัติเนี่ยจอกเนี่ยก็จะยิ่งตายเร็วมากนะครับผมนะ ต้องพอๆนิดนึงนะอ่าพอที่ผมลองแล้ววิ่งสดเนี่ยไม่ได้จริงๆทำลองมาลองมาห้าหกตาเฉพาะบนนัทธาไม่ได้จริงๆมันมันเร็วมากยิ่งเป็นอัศวินมันเร็วมากถ้าเป็นตัวทั่วไปเนี่ยมันยังโอเคแต่พออัศวินอย่างเงี้ยตัวมันจะเร็วกว่าตัวอื่นนะครับเนี่ยผมก็กดดูดูว่าเจ้าตัวผู้ปาร์ตี้มันอยู่ทางไหนเพราะอย่าลืมครับผู้ปาร์ตี้เนี่ยมันคะแนนเยอะและคุณอย่าลืมครับตอนนี้เราตัวใหญ่อยู่มันก็จะเป็น passive นะครับสังเกตไหมครับว่าพุ่งชุดหนึ่งเนี่ยแต้มก็ขึ้นมาแบบประมาณโห เดี๋ยวดูนะครับอันนี้เท่าไหร่สองสามเจ็ดเนี่ยเพิ่มมาประมาณห้าหกล้านเลยชุดหนึ่งอ่ะถ้าเราเก็บพูได้ถ้าเก็บไม่ได้นี่ผมว่าก็น่าจะเหลือแค่ สองสาม ล้านเองเพราะฉะนั้นผู้มีผลมากนะครับต่างกันหลักสิบหลายสิบล้านได้เลยนะผู้ที่เราเก็บได้ครบไม่ครบนะครับเนี่ยเมื่อกี้ลงจากหมอธรรมสองเจ็ดหกมันมีตาหนึ่งผมอัดคลิปก่อนนะผมลงที่สองหกสองนะครับแล้วก็อีกตาหนึ่งตาแรกที่เล่นสุดที่เล่นขำๆอ่ะอันนั้นได้ลงจากบนธรรมสองห้าเองเห็นไหมครับต่างกันตั้งยี่สิบล้านทั้งที่ก่อนหน้านี้ช่วงเริ่มผมเล่นเหมือนกันหมดตรง bonus time เนี่ยมีผลมากนะครับผมนะเออแต่คลิปต้นฉบับผมก็ยังไม่ได้ดูเต็มหรอกผมก็เห็นเออเห็นเซตอะไรก็หยิบมาเลยนะครับผมนะเป็นเซตที่เออน่าจะสนุกผมว่า ในพรุ่งนี้คือตอนนี้เกมมันยังไม่อัปเดตแต้มแบบ real time รายวันเนี่ยต้องรออีกวันหนึ่งผมว่าน่าจะมีห้าร้อยหกสิบมาได้อยู่ผมว่าทำได้นะ อ่าแต่เดี๋ยวเราตั้งชื่อคลิปว่าห้าร้อยห้าสิบไปก่อนนะ เพราะว่าเอาที่มันมียืนยันไว้ก่อนชัวร์ๆก่อนนะครับผมแน่ โดดไปนะครับ ต้องบอกเซตนี้โอ้โหวิ่งสั้นมากคือผมอยากให้ดูแบบว่าพอจบคลิปให้สังเกตนะครับ เวลาที่ใช้เล่นนะครับ ไม่รวมเวลาที่เรากดอยู่ใช้เวลาเล่นน้อยมากนะครับไอ้จุดนี้ผมโดดขึ้นข้างบนไม่ได้สักทีนะ ลองมา สี่ห้า ตาแล้วไม่ได้นะครับ เออ ก็เลยอ่าเล่นแบบทั่วไปทั่วไปนี่ แต้มจบไม้เดียวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเซตที่ผมตกใจมาก ตอนแรกเห็นว่าเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ย ฉะนั้นผมว่าอาจจะมีสิทธิ์ที่หลายๆตัวต่อจากนี้อาจจะเป็นเซต meta แปลกๆที่แบบไม่จำเป็นต้องเล่นตาม combo นะผมว่าดีนะ ผมชอบนะ ไม่รู้เพื่อนๆชอบไหมกับการที่เกมมันมี meta ที่ไม่ต้องเล่นตามเซตผมชอบนะ เออแบบนี้โอ้นี่แปลกดีนะครับ เอ๊ะแต่เหมือนตาเนี้ยเอออัศวินผมจะตายเลยไปหน่อยเพราะว่ามันมีตาหนึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ไอตอนที่ได้ห้าหนึ่งเก้าอัศวินไออัศวินผมลากมาไกลกว่านี้นิดนึงแต่เดี๋ยวเรามาลองดูเพราะว่าบน bonus time ไอตอนนั้นผมเก็บพลาดเยอะนะครับ อันนี้ผมต้องแบบถึงขั้นต้อง pause อะ <laughs> ถึงขั้นต้อง pause อะคิดดูว่าลงทุนขนาดไหนไม่ได้แบบว่า pause หยุด pause หยุดมานานมากจำไม่ได้เลยว่าล่าสุดที่ลองทำแบบเนี้ยตอนไหนนะครับโอ้โหแบบนี้ผมว่า เอ็ม สอง เนี่ย เอ็ม สอง น่าสนใจ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้องผมว่าต้องมี ต้องมีเซตน้องไทม์ผมมาเนี่ยน้องไทม์ลูกไฟเนี่ยอาจจะมีสิทธินะ แต่แต่แต่ต้องยอมรับว่าเซตเนี้ยแต้มมันดีดตรง bonus time เยอะนะครับ bonus time นี่คือแต้มพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับอ่าดูแต้มจบเอ้ยผมแซงของเดิมนะเนี่ยห้าร้อยยี่สิบ เท่าไหร่วะเนี่ยเออห้าร้อยยี่สิบสามแล้วน่าจะห้า ห้าร้อยสามสิบถึงไหมน่าจะเกือบๆนะโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันสวัสดีครับ